Studio Project.
สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับ ในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ BYD นะฮะตัว SEALION6 นะครับสิ่งที่วันนี้ที่เราได้ทำการอัปเกรดเข้าไปนะครับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราทำการเพิ่มเจ้าตัว processor เข้าไปในระบบนะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front นะครับเข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับเพื่อทำการ cut off การทำงานของเจ้าตัวลำโพงซึ่งเป็นของ Infinity นะครับซึ่งมากับเจ้าตัว BYD คันนี้นะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับเพื่อเป็นการลดค่านะครับพวก vibration และนอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ modify นะครับตัวตู้ SubWoofer นะครับซึ่งอยู่ทางด้านท้ายนะครับด้านขวานะเดี๋ยวทำการถอดออกมาแล้วทำการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการนะครับลดการตกกระทบนะครับหรือลดค่าพวก incident นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะทำการนะครับอัปเกรดโดยการติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันก่อนนะครับว่าลำโพง Infinity ซึ่งมากับเจ้าตัว BYD เนี่ยมันให้คุณภาพเสียงรายละเอียดได้ระดับไหน นะครับอย่าลืมนะครับการฟังของแต่ละท่านนะครับก็มี character แตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบฟังก่อนนะครับ ครับ หลังจากที่เราทำการทดสอบฟังนะครับระบบเครื่องเสียงที่มากับเจ้าตัว BYD นะฮะตัว SEALION6 Lion 6 นะฮะก็ให้คุณภาพเสียงระดับหนึ่งนะครับก็เป็นการ setup แบบ standard นะครับฟังมีความราบเรียบไม่ตื่นเต้นนะครับไม่ได้รายละเอียดของชิ้นตีได้ชัดเจน เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ลำโพงเดิมๆนะครับซึ่งเป็นของ Infinity นะครับแต่เราทำการติดตั้งเจ้าตัว processor เข้าไปทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่พร้อมกับทำการแก้ไขระบบอะคูสติก ในรถ BYD คันนี้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคครับในการออกแบบติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบฟังกันอีกรอบนึงนะครับ ขั้นตอนและเทคนิคในการ modify เจ้าตัวตู้ซับนะครับในรถ BYD นะครับตัว Sealion นะฮะ6นะครับตัวนี้นะครับทำไมเราต้องมาทำการ modify เรามาดูโครงสร้างของเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับซึ่งเป็นตัวตู้ซับก็เป็นพลาสติก เห็นไหมฮะเป็นพลาสติก ABS นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเวลาซับทำงานปุ๊บนะครับมันก็ไม่มีการดูดกลืนนะครับมันก็จะมีค่าพวกนะครับ incident ก็คือการตกกระทบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราก็ทำการถอดเจ้าตัว SubWoofer มานะครับมีน็อตยึดด้วยกันทั้งหมด4ตัวตัวนี้ครับเป็นตัวกูยึดนะฮะเราก็ทำการถอดออกมานะฮะ ครับเราก็จะเห็นโครงสร้าง ครับ แล้วก็เจ้าตัว SubWoofer นะครับต้องเป็นไว้คู่ตัวนี้นะ เป็นไว้คู่ นะครับแล้วเรามาดูภายในเห็นว่า นะครับก็เป็นพลาสติกพวกนี้นะครับเวลาซับทำงานนะครับมันก็จะมีการสะท้อน อย่าลืมนะครับเป้าหมายเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัว SubWoofer เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงาน OverhronSound และชุดเดี๋ยวเราทำการ modify โดยการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการลดค่า incident หรือลดค่าพวกการตกกระทบนะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการ modify เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับในการ modify นะครับเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับในรถ BYD คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัววัสดุซับเสียงของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับแล้วดูการซับเสียงครับเห็นไหมนิ่งมากๆนะครับไม่มีค่านะครับพวก resonance นะครับคือการตกกระทบนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะนำเจ้าตัว SubWoofer นะครับต้องเป็นไว้คู่ตัวนี้นะครับ ทำการประกอบเข้าไปแล้วเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบพลังเบสกันดูนะครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเราจะทำการนะครับใช้ลำโพงเดิมซึ่งมากับเจ้าตัว BYD นะครับโดยใช้ลำโพงเดิม สิ่งที่เราจะทำการอัปเกรดเข้าไปนะครับ1นะครับเราจะทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปในระบบนะครับเราจะสังเกตนะครับว่าในการที่เราทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ในรถ BYD ตัว SEALION คันนี้นะครับเราจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปชั้นที่ 1 เห็นไหมครับนอกจากจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านระบบเครื่องเสียงรถยนต์แล้วนะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราก็มีความชำนาญนะครับในการถอดกลไกต่างๆโดยเฉพาะการถอดเจ้าตัวชุดรางกระจกออกมานะครับเพื่อจะทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ให้ตัวแผ่น damp ครอบคลุมพื้นที่ให้ได้มากที่สุดทำไมเราถึงต้องมาทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เรามาดูโครงสร้างของเจ้าตัว body รถครับเป็นโลหะนะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีการดูดกลืนจะมีการสะท้อนอย่าลืมนะครับเป้าหมายเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพงเราไม่ต้องการได้ค่าพวกความถี่หนึ่งนะครับที่เราไม่ต้องการเพราะฉะนั้นเราจะแบน eject เข้าไป โดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปในระบบและดูเทคนิคในการติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับจะได้เห็นขั้นตอนเทคนิคในการติดตั้งทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ดูงาน damp ใส่ใจเหลือทุกขั้นตอนนะครับพร้อมกับทำการสร้างเจ้าตัว enforcement เพื่อทำเจ้าตัวแผ่น damp กับตัว body รถให้มีการยึดเกาะได้ดีนะครับนี่คือโครงสร้างเจ้าตัวลำโพงเดิมก็ถือว่ามีคุณภาพที่ดีอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวนี้เราจะทำการนะครับติดตั้งเจ้าตัว processor เข้ามาในระบบนะครับเพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว front เข้ามาทำการวิเคราะห์และประมวลผลสัญญาณเสียงนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและก็เทคนิค ในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp รวมทั้งเทคนิคนะครับในการ modify เจ้าตัวตู้ sub เพื่อให้ตัว sub นะครับทำงานนะครับให้ได้เบสนะครับที่ได้หนักแน่นได้รูปทรงเบสที่ดี นะครับลดการสะท้อน รวมทั้งขั้นตอนในการติดตั้งเจ้าตัว processor เข้าไปในระบบ นะครับพร้อมกับทำการปรับจูนนะครับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดหน้าชุดหลัง นะครับพร้อมกับทำการ cut off การทำงานของเจ้าตัวลำโพงนะฮะให้ทำงานความถี่ได้อย่างต่อเนื่อง พร้อมกับทำการแก้ไขระบบอะคูสติกนะครับในรถ BYD คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติแล้วที่เสียงกันดูนะครับ จากที่เราทำการทดสอบฟังนะครับ เราจะเห็นความแตกต่างโดยสิ้นเชิงนะครับ ระหว่างก่อนที่เราทำการอัปเกรดกับหลังอัปเกรดนะฮะ เราจะได้มิติแล้วที่เสียงได้ชัดเจนนะครับ ฟังได้หลากหลายสไตล์ ฟังรู้สึกมีความตื่นเต้นนะครับ ฟังได้หลากหลายแนว ได้ soundstage บน dashboard เสียงคนร้องชัดๆนะครับ ปลายแหลมพลิ้ว เก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ นี่คือขั้นตอนและเทคนิคครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor นะครับ เพื่อนำสัญญาณจากตัว front เข้ามาทำการวิเคราะห์ และประมวลผลสัญญาณเสียงใหม่นะครับ เพื่อมาทำการ drive เจ้าตัวลำโพงนะครับซึ่งเป็นของ Infinity นะครับซึ่งมากับเจ้าตัว BYD คันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว BYD นะครับอยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High End นะครับงบประมาณไม่สูงมากนะครับ ก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์ครับสำหรับโปรเจกต์ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ BYD คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์ใหม่ๆเราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับก็ขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ